สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเหมยพัดเชียงตุงนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางต่อแล้วนะคะ หลังจากที่ออกมาจากไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ ฝนตกอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะว่าเราไปเที่ยวที่ไหนกันเอ่ยนะคะ
นี้นะคะเรามาถึงแล้วนะคะ ไอพระธาตุที่ลอยแม่สลองนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพระธาตุอะไร แต่รถเราจอดอยู่ข้างบนแล้วเราเดินลงไปนะคะ ฝนตกปล่อยๆนะคะ กลัวถนนลื่น
ตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนฝนตกบ่อยนะคะทำให้ถนนลื่นนะคะ ก็ค่อยๆเดินไปนะคะ ดูขึ้นสีเขียวๆนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะคะ กลัวลื่นมากเลยนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นพระธาตุนะคะ ที่เราจะไปไหว้กันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
นี่นะคะข้างนอกที่พระธาตุนะคะ เขาให้ถอดรองเท้าเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ แต่มารอบที่แล้วหนูไม่ได้เข้าไปดูข้างในนะคะ ว้าว หืม สร้างคือสมเด็จญาติ นี่นะคะ นี่สามารถสแกนได้นะคะ ก็ นี่นะคะ โอ้สามารถขึ้นไปข้างบนด้วย แต่ว่าวิวคือสวยมากๆเลยนะคะ แสงแดดสะท้อนนะคะทุกคน นู่นวิวสวยๆ อันนี้ก็คือหมู่บ้านคนข้างล่างนะคะดอยแม่สลอง ของหนูคือมันเป็นโทรศัพท์อันนี้นะคะ เดี๋ยวมีสิบสองนะคะ ก็เลยซูมได้ไกลนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ อันนี้คือสมเด็จย่านะคะ นี่ ค่ะ ขึ้นไปดูข้างบนนะคะ คือไอ้นี่คือเป็นหินหมดเลยนะคะทุกคนใช้หินแผ่นใหญ่ๆตัดออกมาเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะคะ มันเย็นมากเลยนะคะ โอ้โห อ๋อ นี่มีชั้นสองด้วย โอ้ ตกใจอ่ะ เดี๋ยวหนูพอทั้งไม่กัน ว้ายทุกคน นู่น อ๋อ ข้างนี้มันมีวัดอีก โอ้ยเหนื่อยมากเลยอ่ะ ไปชมวิวกันค่ะ คือใหญ่มากๆเลยทุกคน อันนี้คือเป็นหินแท้หมดเลยนะ กระเบื้องหินแท้ ว้าว นี่นะคะ ชมวิวดอยแม่สลอง วิวสวย เหนื่อยนะคะ นี่หมู่บ้านคน อ่าเมื่อกี้มาจำได้ว่ามีเซเว่นด้วยนะคะ เซเว่นอยู่ตรงไหนไม่รู้แล้วนะคะ น่าจะอยู่แถวตึกนี้แหละนะคะ เซเว่นเมื่อกี้ เจริญเหมือนกันนะคะ ที่นี่มีเซเว่นด้วย โอ้โห ยังมีอีกชั้นหนึ่งนะคะ เราขึ้นไปดูชั้นสามนะคะ ชั้นสามจะแคบนิดนึงนะ โอ้ โอ้นี่คือหัวพระธาตุ เป็นอย่างอ่ะ โอ้หกบาทหกบาท เหนื่อยมากเลยนะคะ น่ารักไหมเอ่ย <laughs> นี่นะคะ ข้างหลังวิวสวยมาก โอ้โห เป็นอ่ารอยแม่สลองนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นหมู่บ้านแม่สลองนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ ไปรู้ว่า สวยไหมนะคะ เป็นวัดหรืออะไรก็ไม่รู้ เหนื่อยนะคะ เพราะเดินมา
อันนี้ก็จะเป็นข้างในวัดอีกหลังหนึ่งนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ เอาไว้สักการะ และอันนี้ก็เป็นวิวสวยๆนะคะ เพราะว่าถ่ายเองนะคะ ก็เลยอยากอ่าอยากให้ถ่ายตัวเองบ้างนะคะ ก็เลยเอาโทรศัพท์ตั้งกล้องนะคะ ดูข้างหลังแล้วรู้สึกว่าอ้นมากเลยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นวิวลอยอ่าที่อยู่บนพระธาตุมองลงไปนะคะ เสื้อที่หนูใส่ก็คือเสื้อคลุมกันแดดนะคะ เนื่องจากแดดร้อนมากๆเลยค่ะ
นี่นะคะทุกคน ฝนตกนะคะ ถนนก็ประมาณนี้นะคะ เนื่องจากฝนตกมันก็จะขึ้นต้นอะไรไม่รู้เขียวๆนะคะ ระวังลื่นนะคะ ทางขึ้นชันมาก ก็ถือว่ามาเที่ยวชมวิวแล้วเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ นี่นะคะ พระธาตุที่เรามาข้างนอกก็จะประมาณนี้นะคะ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดู เดี๋ยวขออนุญาตเดินขึ้นดอยไปก่อนนะคะ ขึ้นมาแค่นิดนึง แต่รู้สึกว่าเหนื่อยมากๆเลยค่ะ โน่นไปโน่นแล้วคนหนึ่ง <laughs> ไม่รอเลย เหนื่อยจัง จริงๆสามารถเอารถไปจอดข้างล่างได้นะคะ แต่ เราไม่ดูนะคะ ก็เลยจอดข้างบนแล้วก็เดินลงมา ไม่น่าเลยอะ เหนื่อยมากๆเลย ผอม หนูผอมแน่เลยวันนี้สมพงษ์ โอ้เหนื่อยอะ มันได้ขึ้นดอยเมินขนาดแล้วอะ ไม่ได้เดินนานแล้วนะคะ ก็ เพลียๆรู้สึกว่าเหนื่อยมากค่ะ อ๋อยังไม่สุดอีกเหรอ โอ้ย อ๋อมีแรงแล้ว กว่าจะถึงที่จอดรถได้นะคะ ตายตายตาย
ตอนขาไปเราขับรถขึ้นไปทางลอยแม่สลองนะคะ แต่ขากลับเราลงมาทางแม่จันนะคะ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ ก็เลยชมวิวไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ